ทีมนักสื่อสารสังคมระดับตำบล ตำบลห้วยโป่ง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ดำเนินการขับเคลื่อนแผนงานการพัฒนาชุมชนในกิจกรรมห้วยโป่งมีดี ภายใต้ภารกิจงานของกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย มีเป้าหมายสำคัญ หนึ่ง ตำบลห้วยโป่งมีศักยภาพในการบริหารจัดการและพัฒนาตนเองสู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน สอง เศรษฐกิจฐานรากมีความเข้มแข็ง คนในชุมชนมีงาน มีอาชีพ มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตัวอย่างความสำเร็จจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มเลี้ยงกระบือ เป็นกลุ่มที่ดำเนินการกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพเลี้ยงกระบือเพื่อจำหน่าย เป็นการใช้ทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในการสร้างรากฐานชีวิตของเกษตรกรในตำบลห้วยโป่ง ให้สามารถอยู่ได้ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง กลุ่มเลี้ยงวัวเนื้อ เป็นกลุ่มลูกหนี้รายเดิมที่กู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อขยายจำนวนการเลี้ยงในรอบที่สอง ซึ่งเป็นการวางรากฐานชีวิตของครัวเรือนเกษตรกร ให้สามารถอยู่ได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน กลุ่มเกษตรกรปลูกดอกอัญชัน เป็นการรวมตัวกันของสตรีภายในตำบลห้วยโป่ง ในการวางรากฐานชีวิตครอบครัวของเกษตรกร เป็นการดึงแรงงานกลับมาประกอบอาชีพในพื้นที่อย่างมีความสุข ตามแนวทฤษฎีของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวอย่างความสำเร็จจากการส่งเสริมทุนชุมชน การสนับสนุนให้คนในชุมชนได้แสดงศักยภาพของตน ด้วยการสนับสนุนเงินทุนจากภายในชุมชน ให้มีการหมุนเวียนและช่วยเหลือโดยการปล่อยกู้ยืมในอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อลดภาระและเพิ่มประสิทธิภาพในการหาเลี้ยงครอบครัวได้อย่างยั่งยืน ซึ่งยังเป็นการสนับสนุนให้แรงงานในชุมชนได้กลับมาที่บ้าน ลดภาระการออกไปทำงานต่างถิ่น ทั้งนี้ยังมีการสนับสนุนส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาในท้องถิ่น สู่การสร้างอาชีพในกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพื่อเป็นการต่อยอดกิจกรรมของคนในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นไปที่กลุ่มผู้สูงอายุ ที่มีศักยภาพ มีองค์ความรู้ และพร้อมสำหรับการพัฒนาตามกระแสสังคม ความสำเร็จจากการพัฒนามาตรฐานและยกระดับงานชุมชน กลุ่มหัตถศิลป์ถักกระเป๋าเชือกร่ม บ้านใหม่สามัคคีหมู่ที่สี่ เป็นกลุ่มที่พัฒนาจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ยกระดับมาตรฐานสู่งานโอท็อปเพื่อเพิ่มศักยภาพในการส่งออกตลาดภายนอก กลุ่มแปลงต้นแบบในการปลูกพืชทางเลือกใหม่ การปลูกอินทผลัม เป็นการส่งเสริมจากภาครัฐให้เป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นจุดกระจายสินค้าในอนาคต เพื่อลดปัญหาราคาผลผลิต และได้เตรียมขึ้นทะเบียนเป็นโอท็อปในนามชุมชน เพื่อรวบรวมเกษตรกรที่สนใจปลูกอินทผลัม ก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน โดยมีการใช้ทุนจากชุมชน อาทิ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กขคจ มาเป็นเงินทุนตั้งต้นในการดำเนินกิจกรรม และเป็นแนวทางในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับโคกหนองนาในพื้นที่ ตัวอย่างความสำเร็จในการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตำบลห้วยโป่งได้นำกิจกรรมการปลูกผักสวนครัว ขยายผลจาก สิบ ชนิดเป็น สามสิบ ชนิดต่อครัวเรือน โดยได้ดำเนินการครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ตัวอย่างความสำเร็จจากการใช้สารสนเทศกรมการพัฒนาชุมชน มีโรงน้ำดื่มชุมชน ช่วยลดต้นทุน เพิ่มคุณภาพการใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคของคนในชุมชน ตามหลักเกณฑ์น้ำสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน มีการจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะ เปลี่ยนขยะในชุมชน ให้เกิดเป็นมูลค่าเงินสะสม ลดการเผาขยะจากครัวเรือน ลดปัญหามลพิษทางอากาศ และส่งเสริมจิตสำนึกในการอนุรักษ์โลก มีทีมขับเคลื่อนระดับตำบล เพื่อปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่ ให้ได้รับสิทธิ์จากทางภาครัฐโดยเท่าเทียมกันทุกครัวเรือน แก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์จปท ที พี แมป และไทย คิว เอ็ม สร้างทีมขับเคลื่อนรุ่นใหม่ นักสังคมสื่อสารระดับเยาวชน มีการสร้างทีมสื่อสารสังคมระดับเยาวชน โดยการให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมทุกกิจกรรมของตำบล ร่วมกันกับทีมนักสื่อสารสังคมระดับตำบล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ทีมนักสื่อสารระดับตำบล ตำบลห้วยโป่ง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์